สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวเหลิมแล้วครับ เช่นเดิมเช่นเคยครับ กับช่องงอต่อต่อชาแนลครับ มื้อนี้บ่าวเหลิมก็มีเมนูมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นเมนูขนมจีบต้มไส้หมูครับพ่อแม่พี่น้องครับ เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่ เป็นตาแซ่บบ่ครับ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มพ่อแม่พี่น้อง น้ำจิ้มของขนมจีบนะครับเนาะ อันนี้ก็มีซอสมาให้นำครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งในซอส แล้วก็อันนี้เป็นกระเทียมครับ กระเทียม พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเหลิมสิราดเลยครับ ซอสนี้นะ ก้อนละ 5 บาทเด้อพี่น้อง ก้อนบักใหญ่เลย โคโลเลยครับ น้ำลายไหล ซอสก็แล้วแต่คนมักนะพี่น้องเนาะ บ่าวเหลิมใส่กระเทียม เทียมเจียวครับ ทั่วถึง ทั่วถึง ผักแกล้มมื้อนี้ก็มีผักกาดขาวพี่น้อง ผักกาดขาว มาบัดนี้ พี่ๆ อยู่ต่างประเทศ นอกประเทศ ในประเทศ ทุกผู้ทุกคนครับ มากินขนมจีบ ขนมจีบต้มไส้หมูนำบ่าวเหลิม จะได้ลองชิมเบิ่งว่ารสชาติจะเป็นจั่งใดครับพี่น้อง แซ่บ บ่ทันกินอยู่ เข้าท่าพี่น้อง หมูเต็มๆ เลยข้างใน หมูเต็มๆ เด้งๆ เลยครับ แจ๋วๆ แซ่บ สรุปว่าแซ่บครับ มาบัดนี้ บ่เว้าหลายแล้ว จวด หมูเน้นๆ พี่น้อง แผ่นขนมจีบนี่ครับ นิ่มดีครับ นิ่มนุ่มดี พี่น้อง มื้อนี้ ขนมจีบต้มไส้หมู แบบเต็มๆ ไส้นุ่มๆ แซ่บอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวเหลิมก็สิขอลาไปก่อนครับ แต่ว่าก่อนเฮาจากกันก็เช่นเดิมเช่นเคยครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับบ่าวเหลิมครับ ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมครับ และขอบคุณคนที่กำลังที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับ คันคลิปนี้กินบ่สุภาพจั่งใดก็ขอโทษขออภัยครับ คันกินบ่เบิดก็บ่ได้ถิ่มครับผม เฮามารอชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชม ได้รับประทาน ได้แซ่บๆ ไปนำกันครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ และสวัสดีครับผม